สวัสดีครับเมื่อนี้มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วเมื่อนี้เนาะ มื้ออื่นก็
หัวเน่าเบิด
มื้ออื่นนี่ก็ออกแล้วเนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ให้เมื่อคืนไอ้แดงได้
เมื่อนี้โค้งสุดท้ายเมื่อนี้ก็ได้ยินอา อาจารย์ถามนาถินเนาะว่า เดี๋ยวบางหน้าคือจัง มีสีสันเป็นตาถือเลขแท้งวดนี้นาถินว่าซั่นโยมนาถินว่าซั่นอาจารย์ว่าเนาะก็ได้ได้ยินเพิ่นเลยว่าฝันดีแล้วไปเนาะงวดนี้อาจารย์ว่าเนาะ พอดีได้ยินว่านาถินว่าฝันดีแล้วก็พอดีละแอดมินได้ว่า ได้การแล้วได้การแล้วรอมาดนแล้วซั่นดอก พอดีนี่ก็ แอดมินก็เลยติลงมาถาม เอาตัวเด็ดๆนำนาถินเนาะ มาถามนาถินเบิ่งว่าเพิ่นฝันว่าแบบใดเนาะฝันได้ตัวใด มาฟังนำกันเนาะครับเนาะ ไปฟังนาถินนำกันครับ เนี่ยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่พอดีเนาะนั่งอยู่เถียงนี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ก็ติได้มารบกวนอีกคือเก่าเนาะครับเนาะเมื่อนี้ <laughs> มารบกวนได้ยินแต่ว่า ฝันดีเนาะ
จ้า
ฝันใดตัวใดเนาะแบบใดเนาะเล่าสู่ฟังแหน่
ฝัน อยู่ฝันเมื่อคืนนี้ความฝันนั่นฝันว่าสามีผู้อยู่เฮือนนี่ล่ะ เพิ่นเกิดอุบัติเหตุรถพาลง ตายตายคักตายแน่ ไปไฟเอากันเลยเอื้อนน้อง เอื้อนน้องสะใภ้ผู้อยู่ในบ้านล่ะว่ามาพาไปหาหมอแหน่ว่าสั่นไหตายหัวเน่า หัว
อืม
เกิดอุบัติเหตุ รถ
รถส้นกันติ
รถล้มว่าสั่น
รถล้ม
ไห อยู่เบิดคืนจนสะอื้น แต่เก่าขันว่าได้ฝันว่าได้ตายจังซี่นี่ กะอายุ
อายุเพิ่นเท่าใดละบัด
อายุผู้เพิ่นนั่นคนฝันเห็นคนเป็นเสียชีวิตเนาะ
อายุหลายปานใด
อายุเพิ่นได้สี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้ากับห้าสิบแหม
สี่สิบเก้า
สี่เก้า
ได้สี่เก้าปีนี้
อืม
จ้ะ
สี่เก้าสี่เก้าเนาะ
จ้ะสี่เก้าอันแม่นนั่นกะ
คันแม่นก็เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
ห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ห้าศูนย์
สี่เก้าห้าเก้า
อืม
จ้ะ
สี่เก้าห้าเก้า
จ้ะ ฝัน
สี่เก้าห้าเก้าคือเตี่ย
ได้เอื้อนกันมาเอาไปหาหมอแหน่ว่าสั่นในความฝันนั่นให้หลาย
อืม
ไปเบิ่งบัดจนตายพององได้ไปไฟเอากันขึ้นว่าสั่นในความฝัน
<laughs> บ่ฝันดนละติ
จ้าว่าได้ฝันโดนละฝันก็ว่าเป็น
<laughs> บ่ได้มาติดตามดนแล้ว
ตูเป็นตาบัดเมื่อคืนนี่จังไดจังฝันคักฝันแน่ว่าซั่นดอก
อืม
ฝัน
แอดมินก็เที่ยวมาถามเพิ่นเนาะมีแต่ว่าบ่ฝันบ่ฝัน
ได้ว่า จ้า
บัดเมื่อนี้ฝันผันฝันว่าสามีผู้อยู่นำเสียชีวิตรถพาตำกันติรถตำกัน
แม่นเสียชีวิต จ้า ฝันว่ารถตำกัน
อุบัติเหตุ
บัดได้ตายแต่เก่าคันได้ฝันเห็นคนตายกะ แต่อายุ
อืมอายุผู้ตายละ
อายุผู้ตาย
ที่พันแม่ตายตะกี้ยังออกเลย
ทะเบียนรถตัวใดล่ะทะเบียนรถ
จ้า บ่ทันได้อยู่ <laughs> ทะเบียนรถแม่นทะเบียนคันใหม่
ทะเบียนรถโอ้คันใหม่ติ โอ้คันใหม่คันใหม่ โอ
บ่ทันได้ได้ทะเบียนอยู่
้ เลขกุญแจตัวใดสนะ
จ้า บ่ได้เบิ่งตัวละพ่อใหญ่แดงมีเลขกุญแจอยู่บ่เฮ้ย บ่ได้เข้าเบิ่งจากนั่น
อืมก็อายุผู้ตายก็ได้เนาะ
พันเธอนั้นว่าพันเธอนั้นว่าแม่ตายยังบ่ได้ออกน้ำหนังยังออกน้ำอายุ
เออ
อืมออกน้ำอายุ
หาบุญ วาสนา ได้เฮ็ดได้สร้างหาลางเทื่อ
อืมปเทียเพิ่นให้เนาะ
แม่นออกพรรษาแล้ว หาอยากว่าได้ทำบุญหามีโชคมีลาภวางหนึ่งหันก็บ่ได้เอาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ซื้อเข้าพรรษา บัดนี้ก็ลองเบิ่ง หาเป็น
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
แม่นแนวทาง
ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ
จ้า
นาทินเพิ่นก็บอกตัวนี้ล่ะ ก็คืออายุเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้าแม่น
สี่สิบเก้าปี
อายุสี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าคือ
เฮาซื้อขึ้นซื้อลงเบิ่ง
เอ่อสี่เก้าห้าเก้าก็ว่าได้เนาะ
จ้า สี่เก้าห้าเก้าก็ซื้อไว้
หรือที่ สี่ศูนย์ก็ว่าได้
ห้าเก้าหนึ่งห้าหรือเก้าห้าหนึ่ง
อืม
กับสี่เก้านี่ล่ะซื้อเบิ่ง
นี่ล่ะ ให้ ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อรุ่นๆน้ำกันล่ะบัดเทียมันเป็นจังบุญเนาะ
แม่น
ซื้อหวยรัฐบาลเพิ่น
พอได้
บัดเทียเพิ่นมาให้โชคอีกเพราะว่ากระดนน่ะเด้บ่ได้น้ำนาทิน
ออกพรรษาพอได้เฮ็ดได้สร้างบุญกุศลนำเพิ่นได้บูรณะองค์พระ มีโชค
บัดเทียเพิ่นให้โชคอีหลีก็จัง
จ้า
ได้สร้างพระใหญ่นำกันแล้วสีก็ยังแต่ได้พ่ออยู่พระองค์น้อยเนาะ
ได้สร้างบูรณะ
พระองค์น้อยก็ยังสององค์
ยังองค์น้อยอีกได้สร้างซอยกัน
อืม ทั้งพญานาคว่าซั่น
จ้า
แอดมินก็เฮ็ดดอกบัวอยู่ขณะนี้ก็ยังทันได้แล้วเนาะครับเนาะ ดอกบัวเก็บรายละเอียดดอกบัวอยู่ช่วงนี้ยังทันได้แล้ว พอดีก็รอจังหวะนาถินอยู่งวดใดน้องวดใดน้ออยู่พวกนั้น <laughs> งวดนี้ถามงวดนั้นถามก็ว่าบ่บ่ฝันเนาะ
จ้า
บาดนี้มาฮอดโค้งสุดท้ายแล้วแล้วนี่เพิ่นว่าฝัน ฝันคือเพิ่นเว้านั่นแหล้วเนาะว่ารถตำกันเนาะ
จ้า แม่นฝันว่าเกิดอุบัติเหตุผู้ใดเสียนี่ล่ะก็ตามอาอยู่ในอายุเพิ่นก็สี่สิบเก้า
ก็เลยได้นำมา ถาม
สี่สิบเก้าตัวคน
สี่เก้าสี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้าห้าเก้าก็ว่าไปเนาะ
จ้าสี่เก้าห้า
เกิด เกิดสิบ
มาลุ้นนำกัน
เก้า
ห้า
อืม
เกิดสิบห้า
จ้า
เมื่อนั้นไปอัน งานนั่นอันใดก็ไปนำอาจารย์
แม่น
งานศพหลวงปู่ที่คือว่า
จ้าไปงานศพหลวงปู่
เพิ่นมรณภาพเนาะ
เจ้าคณะตำบลนาบอนเพิ่นมรณภาพเพิ่นเลยจัดงาน ปลงสังขารเพิ่นก็อายุ เพิ่นพรรษาเพิ่นได้สิบห้าพรรษาบ่
อืมสิบห้า
แม่นก็เลยผู้เพิ่นก็เลยว่าหลวงปู่ก็ อายุเพิ่นนั่น เก้าสิบเก้าปีแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยว่าผู้เฒ่าก็เก้าก็เก้าหนึ่งห้าว่าซั้น เพราะว่า
เก้าหนึ่งห้าติ
จ้าเก้าหนึ่งห้า
อืมเมื่อนั้น
ก็เลย
เมื่อนั้นไปเอา ไปเก็บยนไม้กับยายซ่าเพิ่นได้เก้า
จ้า
ห้า ห้าหนึ่งเลยเว้ย
จ้า
เก้าห้าหนึ่ง เข้ากันอยู่เนาะ
จ้า
เลขก็ดีเข้ากันหลาย
เพราะว่า ถือว่าเป็นจั่งบุญอยู่ได้ไปนำเพิ่นก็ หาลางเทื่อมันเข้ากันกับในความฝันเจ้าของเพราะว่ามันก็บ่ไกลก่อนเนาะสี่เก้ากับห้าเก้า
อืม มีแต่อาจารย์
เออใส่
ลงรถได้เมื่อนั้นกระทรวงเพิ่นก็ว่าก็เลยถาม
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าหาหนึ่งเนาะ
แม่น
หาหนึ่ง
จ้า
ก็ลืมเราบ่ได้เว้าให้ฟัง
<laughs>
นาตีนก็เลยว่าหาหนึ่งว่าซั่นพรรษาพรรษาหลวงปู่เนาะสิบห้าพรรษาเนาะ
จ้า แม่นพรรษาหลวงปู่เพิ่นได้สิบห้าพรรษา
เออได้สิบห้าพรรษา หนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ว่าได้คือเก่าล่ะ
สิบห้าพรรษา แม่น
ได้หลายโตไปซะเนาะบัดเทียตัวใดมันคือก็เรียกวิจารณขอให้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อผู้ชมผู้ฟังกันทีเนาะ
จ้า จ้า
เรียกซื้อเรียก เล่นเอาตัวเด็ดๆนี่ล่ะตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ สิบห้าคือห้าหนึ่งก็ได้เนาะสี่เก้า
จ้า
ห้าเก้าไปจั่งซั้นเนาะ
แม่น
สี่เก้าห้าเก้าก็ว่าได้ เพราะนาทินก็บอกมาหลายงวดเลยนะครับช่วงช่วง
ซื้อไว้เบิ่ง
เลยล่ะกลางพรรษาเนาะ
กลางพรรษา
เก็บเห็ดมาเต็มเถียงอยู่ ช่วงนั้นเนาะ
<laughs> กลางพรรษา
เก็บเห็ดมาเต็มเถียงอยู่เพิ่นก็บอก ฝันว่า ผู้เพิ่นไหว้ส้นเพื่อผู้เพิ่นตายไปแล้วเนาะเพิ่นมาบอกว่าให้
จ้า
อยากซอยลูกซอยหลาน อยากให้ได้เงินหลายสามสิบหกล้านเนาะติ
แม่น
ช่วงนั้นก็คักอยู่เนาะ สามห้าสามหกเนาะ
จ้า
ซื้อขึ้นซื้อลง งวดนั้นก็ ก็หลาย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 เที่ยอยู่เนาะครับเนาะที่มาขอโศกขอตุหมานน้ำเพิ่นเนาะ จุดก่อนนี่ก็คือเพิ่นเก็บ เก็บลูกต่อเนาะเก็บลูกต่อช่วงนั้นเพิ่นได้
แม่นเก็บลูกต่อ
เจ็ดห้าเต็มเต็มเลยเนาะครับเจ็ดห้าเนาะ เจ็ดห้า งวดนี้บัดเที่ยเข้ากันอีก ก็ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อท่านผู้ชม แอดมินกับพาท่านผู้ชมมาถามเพิ่นนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นเคยคิวอยู่ งวดนี้ก็สิบ่คิวคือกันบ่เนาะ
โชคดีอยู่ดอก
<laughs> เพราะว่างวดใดคัน
อ่า
ถามเรื่อยๆคันบ่ว่า ถามยามใดคันว่าบ่ได้บ่ฝันก็แอดมินก็บ่ได้มากวน
<laughs> บ่ได้ลง บ่ได้ลงให้เบิ่ง
อืมก็บ่ได้มากวนเพิ่นดอก
<laughs> บ่กล้าลงให้เบิ่ง
มารอถ้าเอาตัวเด็ดๆยามใดเพิ่นฝันก็คักจั่งซี้ล่ะ
<laughs>
คือเพิ่นฝันก็คักจั่งซี้ก็จั่งได้นำมา ยามใดก็เที่ยวถามอยู่บ่เซาดอกว่าฝันแล้วบ่ฝันแล้วบ่อยู่เพราะว่านั่นเนาะก็หลายผ่านมาหลายคลิปอยู่ดอกบ่ได้ลง ที่จริงก็หลายงวดอยู่บ่ได้ลงเนาะ มาลงมาเห็นจั่งซี้มาได้ยินจั่งซี้แล้วก็ อดมาบ่ได้แล้วได้ยินว่าฝันคักปานนี้ ว่า สามีผู้อยู่นำเนาะ รถพาลงรถตำกันเพิ่นว่า เสียชีวิต อายุเพิ่นก็สี่สิบเก้าปีเนาะ
จ้า สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าคือที่เอาห้าเก้า
สี่เก้าห้าเก้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าไปซั่นเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
เพราะว่าพศเกิดเพิ่นกับสิบห้า
แน่
พศเกิดผู้เพิ่นนั่นเสียฝันเสียนี่พศเกิดเพิ่นกับสิบห้า
อืม เนี่ยมันก็เข้ากันอีกอยู่เด้อล่ะ
จ้า พศเกิดกับสิบห้า
ครับท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อแอดมินก็เพื่อมาเว้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะพาท่านผู้ชมมานำเอาตัวเด็ด นำละทินนี่ล่ะงวดนี่ล่ะโค้งสุดท้ายเด้อครับโค้งสุดท้ายแล้ว มาลุ้นน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันเด้อฟังน้ำกัน
ซื้อไว้เบิ่งเก้าหนึ่งห้ากับสี่เก้า
อ่า เก้าหนึ่งห้ากับสี่เก้าเนาะ
จ้า ซื้อไว้เบิ่ง น่าเป็นบุญ
งวดใดก็มีแต่อยากถาม
อันบอกบอกอันบอกฮอดบ่หันมันขึ้นมันลงอยู่บ่ฮู้บอกตรง
ไผ
อันเจ้าผันฮอดแต่หลัง
บ่ฝัน คันว่าบ่ฝันคือบ่ฝันเลย
อืม
บ่ฝันตั้งแต่ข้าวอันมันออกแล้วอยู่ในกลางพรรษา
เอาก็บ่ขึ้นบ่ตรงบ่ลงนี่ล่ะฝันว่าเพิ่นมาอั่นเอาเต่ามาให้ก็เจ็ดห้าก็เจ็ดห้า
อืมเจ็ดห้าเป๊ะๆ
อ๋อ
<laughs>
เจ็ดห้าตรงๆเลยเมื่อนั้นมาถามเนาะ
ก็เจ็ดห้าก็เลยตีว่าเต่าก็เป็นสี่ออกสี่เจ็ดห้าชุดนั้น
เมื่อนั้นเนาะ เออ อืมเต่าสี่ขา
หลังจากนั้นมาก็บ่ค่อยได้ฝัน
เออนี่ก็
ว่า
จ้า
ยาย
ค่อยได้ฝัน
แม่ของนาทินเนาะ
บ่เว้าให้แม่ฟังจักเทื่อนะต้องเข้าพรรษาจนมันออกจังเว้าให้แม่ฟัง
เออออกพรรษาจังมาบอกให้ฟังติ คือ
บ่อันเลขออกแล้วจะมาเว้าให้แม่ฟัง
อืมเพิ่นก็
เพราะว่าบ่ได้
ช่วงเข้าพรรษา
เขา
ซื้อเข้าพรรษานั่นบ่ได้
อันเพิ่นผันคิ้วหั้นแหม
อืม
ซื้อซั้นดอกมีแต่
อันเพิ่นผัน
แต่ก่อน
ฝัน
คิ้วฮะ
ท่านได้เข้าเพิ่นซื้ออยู่แต่ว่าเข้าพรรษาบ่ซื้อบาดนี้ออกพรรษาแล้วซื้อเด้อบาดนี้เอาคักๆหนักๆโลด
จ้า <laughs> ก็สิได้ซื้ออยู่
ตัวนี้ล่ะตัวว่านี่ล่ะสิบห้านี่ล่ะ
<laughs> จ้า
สิบห้าหนึ่งตัวหนึ่งนี่ล่ะสิบห้ากับสี่เก้าห้าเก้าเนาะ
อันเสียงเลขพระอาจารย์เมื่อคืน
จ้า
ห้าหนึ่ง
นี้หัน เก้าห้าหนึ่งเนาะ เลขพระอาจารย์มาบอกเมื่อวานนี้
อืม
เก้าห้าหนึ่งนอนผันเห็นคนหลายหลายในเฮือนจักอยู่ไสได้อุ้มเด็กน้อยสองคนงามงาม
แล้ว
อืม
บ่ทันได้ใหญ่เด้พอดีอันนอนแม่บ่อยู่
อืม
ยังกันสองคน
<laughs>
ผัน
อืม
ตีตัวใดละบาดนี้
จักแล้วบุตีแล้วก็ชื่อเลขเพิ่นบอกนั่นแหละ
ตัวนี้ล่ะติเก้าหนึ่งห้านี่ล่ะติ
ตัวเพิ่นบอกนี่ละติ เอ่อ
เก้าหนึ่งห้าเนี่ย
เออ
ครับขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
เก้าห้าหนึ่ง
นี่ละนาทินเพิ่นก็บอกตัวนี้ละ
เพิ่นบอกเก้าห้าหนึ่ง
เออ
สุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อปราศจากโรคโควิดทุกคนเนาะครับเนาะ ลำลำรวยๆ โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อลำลำรวยๆนำกันมื้ออื่นครับ ขอให้สุขขีสุขขังสตังเต็มถงเต็มไทยเต็มเรือใส่เรือสอยเด้อครับเด้อวิทย์หนีวิทย์ศิลป์ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ